พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ สี่แม่พิมพ์มาตรฐาน พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ได้รับการยกย่องให้เป็นจักรพรรดิแห่งพระพิมพ์ ด้วยความนิยมสูงสุด และมีมูลค่าสูงที่สุดในบรรดาพระเครื่องทุกสำนัก ตั้งแต่อดีตจนอนาคตกาล หลายคนสงสัยว่า พระสมเด็จมีจุดสังเกตจุดชี้ขาดตรงไหน เหตุใดจึงมีคนกล้าทุ่มเงินนับล้านล้านบาทเพื่อเป็นเจ้าของครอบครองพระเครื่องที่แพงที่สุด การพิจารณาพระสมเด็จอย่างมีหลักเกณฑ์ มีความแน่นอนตายตัว มองเห็นภาพเด่นชัดเป็นรูปธรรมนั้น ผู้เชี่ยวชาญพระสมเด็จระดับที่กล้าตัดสินใจซื้อขายด้วยสายตาตัวเอง ต่างให้ความสำคัญกับพิมพ์พระเป็นอันดับแรก พระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์ ล้วนแต่กำเนิดออกจากแม่พิมพ์ ดังนั้นรายละเอียดต่างๆ ขนาด สัดส่วน และแม้แต่จุดตำหนิต่างๆขององค์พระ ก็ล้วนก่อกำเนิดจากแม่พิมพ์เป็นตัวกำหนดขึ้นทั้งสิ้น แม้จากการศึกษาจะพบความแตกต่างของบล็อกแม่พิมพ์ พิมพ์ใหญ่ แต่ก็ต่างกันเพียงรายละเอียดปลีกย่อยเท่านั้น ในส่วนของพิมพ์ทรง เอกลักษณ์ เชิงลึก หรือจุดสังเกตต่างๆ ล้วนแต่เหมือนกัน และอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ในการศึกษาโครงพิมพ์ จุดสังเกตหรือจุดตำหนิ จึงสามารถศึกษาจดจำร่วมกันได้กับแม่พิมพ์ต่างๆ ในปัจจุบัน ได้มีการแบ่งบล็อกแม่พิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ออกเป็นสี่แม่พิมพ์มาตรฐานดังนี้ หนึ่ง พิมพ์ใหญ่อกใหญ่ พิมพ์นี้จะมีลักษณะอวบใหญ่ล่ำสันกว่าทุกพิมพ์ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพิมพ์อันดับหนึ่งที่มีผู้คนให้ความสนใจมากที่สุด พิมพ์ที่สอง พิมพ์ใหญ่อกกระบอก ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ พิมพ์นี้ทรงช่วงบริเวณอก และลำพระองค์จะดูคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือคล้ายทรงกระบอก จึงมีชื่อพิมพ์ว่าอกกระบอก